อืม
พี่ตุ๊กย้อนกลับไปรู้จักกับพี่หญิงได้ไงครับผม
อืม จริง ๆ แล้วเหมือนเป็นนักแสดงด้วยกันใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าไม่ได้รู้จักกันในฐานะนักแสดงเลย แต่ว่า
อืมอืม
ด้วยความที่ว่าเป็นนักแสดงเหมือนกันแหละ แต่ว่าตอนที่พี่ตุ๊กมาเป็นอ่ะเขาไปเป็นคุณแม่บ้านแสนแสนสวยแล้วนะคะ
อ่า
ก็วันที่แพรวเดินเข้าไปเล่นฟิกเกอร์สเก็ตวันแรก หญิงอะเขาเห็นตุ๊ก แต่ว่าตุ๊กอะไม่เห็นเขา แล้วตุ๊กก็กลับบ้าน กลับบ้านเสร็จก็มีโทรศัพท์มา เขาก็บอกว่าเออนี่หญิงจุฬาลักษณ์นะ เราก็อุ๊ยหญิงจุฬาลักษณ์ดาราอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลูกมาเล่นสเก็ตหรอ
อืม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 
มาเรียนครูคนเดียวกับเขาสิ ก็คือครูคนแรกของเราก็คือชื่อว่าครูปาคาฟเขาบอกว่าเขาเรียนมาสักพักแล้วดีมาก
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ดูแลเหมือนกับว่าสอนด้วยแล้วดูแลเด็กๆด้วยกีฬาพวกนี้มันเหมือนเป็นกีฬาที่ต้อง ยังไงอะทำให้ใจลูก
ใส่ใจ
ใจเออต้องใช้ใจด้วยอะค่ะว่าใจต้องต้องต้องแข็งแรงเพราะบางทีมันก็ท้อแล้วมันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 
หลังจากนั้นก็เรียนที่จริงแล้วเรียนตามเขามาตลอดอะค่ะจนกระทั่งจากเรียนที่แฟชั่นเสร็จแล้วก็ไปเข้าสมาคมที่สำโรงของพี่เก๋ใช่ไหมคะพี่เก๋สุวรรณาศิลปอาชาอะไรเงี้ยหญิงก็เป็นคนชวนไป
อืมอืม อืม
ตอนแรกก็แบบอุ้ยไกลบ้านมากเลยจะมีปัญญาไปไหม
อืม
เล่นไปเล่นมาเล่นกันจนถึงระดับ สูงกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ระหว่างทางเขาก็คือเขาไม่ได้เป็นโค้ชที่แท้จริงแต่เขาก็ทำหน้าที่
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาแต่จริงๆแล้วก็แทบจะเป็นโค้ชของแพรวลูกพี่ตุ๊กก็คือดูแลเรื่อง off ice ใช่ไหมคะเพราะว่าบ้านเขาจะเก่งคุณเดวิดเขาก็เป็นแบบเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเป็นนักมวยเป็นสตันท์แมนคือเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำร่างกายแล้วก็มันเห็นผลเพราะว่าลูกเขาก็คือก้าวสู่จุดสูงสุดจริงๆเพราะว่าอันนั้นเขาดูแลแบบว่า
อืม
home school อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีแบบสอนแพรวบ้างแล้วก็ coaching โดยเฉพาะเวลาสอบหรือว่าแข่งเนี่ยมันก็จะค่อนข้างกระเจิดกระเจิง
อืม
แล้วตุ๊กอ่ะก็ไม่มีความรู้ด้านสเก็ตเลยเหมือนเป็นแค่พี่เลี้ยงไปนั่งเฝ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยบอกว่าอันเนี้ยหัวใจสำคัญมันอยู่ที่อะไร
อืม
แพลวจะได้โฟกัสแค่เรื่องที่สำคัญ
อืม
เช่นรอบเนี้ยหนูสอบแค่ระดับสี่นะต่อให้ได้ที่หนึ่งมันก็ยังไม่ติดทีมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้แค่ทำให้สวยๆพอไม่ต้องกังวลอะไรเลย
อืม อืมอืมแสแสดงว่า
จริงๆแล้วผ่านมาได้แบบเพราะเขาอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าพี่หญิงก็เอ็นดูแพลวเหมือนเป็นลูกอีกหนึ่งคน
ใช่ใช่ค่ะแต่เขาเป็นคนที่ ถ้าเขาสนิทหรือว่าถูกใจอ่ะเขาจะค่อนข้าง ดูแลเยอะบริการเยอะบริการ
ก็คือให้ใจเลย
ใช่ใช่แล้วก็โดยโดยเรื่องสเก็ตเขาเชี่ยวชาญอ่ะ
อืมอืม
เขาเชี่ยวชาญจนเขาจะเป็นครูได้แต่เขาก็ไม่ใช่โค้ชอะนะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
เขาจะเข้าใจลูกเขาสอนลูกได้คือครูสอนมาเขาทบทวนให้ได้เพราะฉะนั้นลูกเขาก็จะได้ดีแล้วก็ไปเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแสดงว่าพอพี่หญิงก็ทำให้ลูกเราเติบโตในเส้นทางไอซ์สเก็ตขึ้นเรื่อย
ใช่แล้วก็ จริงๆแล้วก็เหมือนท้อหลายทีแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืมอืม
เฮ้ยนี่เราทำอะไรอยู่มันจะรอดไหมใช่คือลูกก็แบบเหมือนกึ่งๆแต่แม่ก็แบบมันใช่ไหมเลิกเล่นดีไหมหรืออะไรยิ้มบอกไม่ไปอีกไปได้ทำได้
คือทั้งแม่ทั้งลูก อืมอืม อืมอืม
you can do it อะไรเงี้ยอันเนี้ยที่เขาจะแบบพูดตลอด
อืม อืมอืมแสดงว่าตอนนั้นเราท้อเหมือนว่าเราไม่อยากไม่อยากเล่นแล้วมันเหนื่อยมันทั้งไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตัวตนของลูกเราด้วย
อะไรเงี้ยค่ะ คือไม่รู้ไงไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่
อ่า
หรือว่ามันต้องใช้เวลามันต้องอดทนหรือว่าเราไม่ได้หรืออะไรคืองงเราก็ไม่มีความรู้อะแต่สมมติว่ามาเป็นนักแสดงหรือพิธีกรเราก็จะรู้ว่าอ่ะอันนี้ไปต่อได้
มันคือสายอาชีพเรา
อ่าอันนี้อืมอย่างนี้ไปทำอย่างอื่นเถอะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะพอทราบแต่อันนี้มันก็งงแต่พอดีว่าคือเลยแหละค่ะคือว่าอันไหนจะสอบจะแข่งจะ อันไหนควรเลือกอันไหนคือเป็นการเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ
แนะน
ตั้งแต่วันแรกอะพูดเลยตั้งแต่วันแรก
แสดงว่าเขาประโลมทั้งแม่ทั้งลูก
ใช่ ใช่แล้วก็ ด้วยความที่ช่วงแรกๆเลยอะค่ะที่แบบ แบบพี่แพรวก็ยังไม่ได้ไปเล่นฮอกกี้หรืออะไรเงี้ยก็จะสนิทกันมากก็จะแบบเออเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็จะ คุยกันปรึกษากันร้องไห้กันอะไรเงี้ยเรื่อง
อืม ก็เริ่มจากลูกสนิทกันแล้วค่อยมาแม่
จริงๆแล้วก็ต้องแม่แหละค่ะน่าจะเริ่มจากแม่ก่อนเพราะว่ามันก็เป็นกีฬาที่แบบคุณคุณแม่พาลูกไปแล้วลูกก็จะยังเล็ก แม่แม่ก็จะไปไปดูแลใช่แม่แม่จะคุยกันแล้วก็ขอคำแนะนำอะไร
เออ เออ อ่า
แล้วด้านพี่ตุ๊กแบบได้รู้ไหมครับว่าด้านพี่หญิง
เงี้ย
เขาป่วย
แบบป่วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้คุยกัน
จริงๆแล้วอะวันที่เรารู้จักกันวันแรกอะก็ทราบว่าเขาเพิ่งหายป่วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอะมันก็น่าจะแต่พี่ตุ๊กไม่แน่ใจว่าครอบครัวเขาเปิดเผยแค่ไหนคือหมายว่า ไม่ได้เป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเข้าใจเข้าใจเขาตัดไปแล้วหนึ่งข้าง
อ๋อหนูทราบแล้วใช่ไหมมันมีเดี๋ยวนี้คือตัดไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่หนึ่งข้างซ้าย
แล้วก็เป็นครั้งใหม่ใช่ไหมคะอ๋อมาข้างขวาเอารู้เยอะกว่านั่นแหละ
ข้างขวาใช่ ใช่ อ่า
ก็แต่ว่ารอบสุดท้ายอะเหมือนเหมือนเขาไม่ได้หญิงเป็นคนแบบเหมือนไม่อยากเป็นภาระใครอะเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่เขาไม่อยากให้ใครเป็นห่วงไม่อยากให้ใครเศร้านี่ขนาดงานเขาก็แบบไม่อยากให้ใส่สีดำใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้ใครเป็นห่วง อืม
เขาไม่อยากให้ใครต้องมาเศร้าเพราะเขาเพราะเขาจะเป็นคนทำอะไรเองได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ดูแลคนอื่น
อืม
ดูแลเดวิดใช่ไหมคะคุณสามีดูแลลูกด้วยตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
homeschool ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นโค้ชแม่ใช่ไหมคะเราจะมีโค้ชจริงๆแล้วก็โค้ชแม่ดูแลแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็คือชอบดูแลคนอื่นมาก take care คนอื่นมากกว่าที่ให้คนอื่นมา
ใช่
take care ตัวเอง
ใช่แล้วก็รวมถึงว่าพอเพราะฉะนั้นรอบล่าสุดอ่ะซึ่งถ้ามาถึงวันนี้พี่ตุ๊กเดาว่ารอบล่าสุดน่าจะเป็นเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
ก็ยิ่งไม่อยากให้ใครต้องมา
เป็นห่วงกังวลแทน
ลำบากใช่ไม่อยากให้ใครก็เลยไม่รู้นี่คืออีกน้องเชอรี่ที่สนิทอีกท่านหนึ่งค่ะคนนี้สนิทกว่าอีก
อ่า
วันนี้ยังร้องว่าอยู่เลยบอกว่าทำไมทำไมแบบเขาเป็นแบบ เหมือนลี่มันก็แบบไม่มีสติอะเนาะมันก็เหมือนว่าทำไมเขาเขาน่าจะเป็นคนที่โดนบอกนะ
อ่า
ทำไมไม่บอกเขาอย่างน้อยเขาก็อยากแบบ
อ่
คุยด้วยครั้งสุดท้าย
อ่ะอย่างเมื่อกี้พี่ตุ๊กเจอคุณแม่แล้วเป็นยังไงบ้างเห็นคุณแม่บอกโทรไม่กล้าโทรหา
ใช่เมื่อเช้าคุณแม่โทรหาแต่ก็โทรด้วยความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ใช่แต่ก็คิดว่าก็ต้องโทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณแม่นี่ก็ เหมือนร่างทรงหญิงเลยคืออยู่ด้วยกันตลอดแล้วก็วันไหนที่หญิงมีถ่ายหนังคุณแม่จะเป็นคนเฝ้า น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนดูแลทุกอย่าง
อืม
เวลาไปที่บ้านก็คือแพรก็จะชอบไปกินกับข้าวคุณแม่คุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับข้าวแม่หญิงก็ชอบเหมือนบ้านนี้เขาทำอาหารอร่อย
ดูเหมือนเป็น ดูอยู่ดีเหมือนเป็นครอบครัวเหมือนสนิทเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเนอะ
ใช่ช่วงนี้เล่นสเก็ตแบบยิ่งช่วงแรกที่ที่น้องยังเล่นเต็มที่อะค่ะก็จะสนิทกันมาก
เออ
ใช่ไปบ้านเพื่อไปออกกำลังกายด้วยอะค่ะไป off ice แล้วบ้านเขาทำอาหารอร่อยมาก เดวิดก็จะทำแบบสเต็กอร่อยหญิงก็จะทำสปาเกตตี้ทำข้าวกับข้าวอร่อยแล้วคุณยายก็ทำอาหารไทย แกงเขียวหวานยังจำได้เลย
จริงๆเจอล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เจอเออใช่
เป็นเดือนแล้วค่ะเป็นหลักเดือนที่ไม่เจอกัน
หลายหลายหลาย
แล้วเป็นยังไงพอเจอพอเจอครั้งล่าสุดที่เราจำได้คือเขายังปกติ
จริงๆแล้วพี่ตุ๊กอะคิดว่าปกติใช่ไหมแล้ววันนี้มีคนโทรมาเยอะมากทุกคนบอ
อืม
อืม
กว่าล่าสุดที่เจอภายในเดือนสองเดือนเนี้ยเขาสวยมากผิดปกติ
ก็คือหลังกลับมาจากที่ลูกสาวไปแข่งที่
ไปแข่ง
อ่า
ใช่สวยมากมากแบบออร่าสุดๆทุกคนยังบอกเลยทำไมสวยขึ้นขนาดนี้
อืม อืม
เออ
ทุกคนบอกเขาสวยแบบ
เพราะขนาดเมื่อกี้ตอนรดน้ำศพแม่ยังบอกครับช่างแต่งหน้าบอกว่ายิ้มมีความสุขเหมือนหน้าเหมือนว่าไปสบายอะไรอย่างเงี้ย
มากๆอืมเขาเป็นคนแบบ
อืม
อะไรก็ไม่ใช่ปัญหาสมมติว่าขนาดว่าเรามีปัญหาแล้วเราไปถามพอเขาพูดมาอ้าวมันกลายเป็นไม่ใช่ปัญหา
อืม
เออ
ใช่เขาจะแบบเป็นคนผ่านทุกอย่างไปได้อะ
แสดงว่าเป็นโค้ชทั้งในของลูกและของพี่ตุ๊ก
อืม ของเรา
ก็เป็นเพื่อนกันที่
ด้วยช่วย
ทั้งกีฬาชีวิต
คุยถ้ามีเรื่องอะไรก็ผัดกันผัดกันปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่เป็นคนแบบไม่งองแงงองแงเป็นคนดูแลตัวเองได้
เออ ผู้ชายแมนแมน
ใช่ใช่แต่ว่าในบทบาทภรรยาเขาก็น่ารักเซ็กซี่คือเขาไม่ได้ว่าแมนจนเกินตัวแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบจัดการอะไรได้มีระบบความคิดที่จะผ่านเรื่องต่างๆไปได้อะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวพี่ตุ๊กเมื่อกี้เข้าไปได้มีการพูดคุยหรือว่าได้ แบบลาอะไรด้านกับพี่หญิงไหมครับ
ก็พี่ตุ๊กก็สำหรับพี่ตุ๊กอะพี่ตุ๊กก็คืออุทิศค่ะขอให้บุญที่พี่ตุ๊กทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบุญที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และบุญใดๆที่จะเกิดกับพี่ตุ๊กอะก็ขอแผ่บุญให้เขาทั้งหมดและขอให้เขาได้อยู่ในภพภูมิที่สูงๆขึ้นไปแล้วก็ใดๆต่อกันก็คือขอให้อโหสิกรรมต่อกันพี่ตุ๊กว่ามันน่าจะมีค่าสุด
อืม
ในแบบ บั้นปลายของชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วลูกเขาลูกเราว่ายังไงบ้างกับการสูญเสีย
ตอนแรกก็งงว่าจะบอกลูกตอนไหน
อืม
ดันโทรไปบอกตอนกลางวันที่เขาเรียนหนังสืออยู่แต่ว่าตอนพักเที่ยง อยู่ดีๆเสียงปลายสายก็แบบหายไปเลย ก็คือสตันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า แม่หญิงเป็นคน แบบช่วยให้เขาโดด Accel ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็จำจำได้ว่าบุญบุญคุณตรงไหนแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ดูแลตลอดแล้วก็เลยยังบอกเขาว่าจริงๆแล้วแม่หญิงก็ดูแลอีกตั้งหลายท่านะเขาบอกว่าจำได้จำได้แต่ว่า
อืม อืม อืม
มันเหมือนเป็นท่าที่เขาปลดล็อกคือไอ้โดด Accel เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ จะเลิกเล่น
อืมอืม
หรือว่าถ้าโดดได้ก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมันจะเหมือนกับมันจะข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ ใช่
อืม โอเคครับพี่ตุ๊ก
วันนี้ได้ค่ะ
ขอเสิร์ชนิดนึงนะคะ
สอนอยู่นานนะครับหมายถึงหมายถึงพี่พี่หญิงให้คำปรึกษา
แบบเรื่อยๆไง
ช่วย น้องแพรเริ่มเล่นเมื่อไหร่
กี่ปีแล้ว
สามสี่ปีที่แล้ว
ก่อนโควิด
ใช่เล่นปุ๊บแล้วก็โควิดมันก็เลยเซ็งไง
อ๋อ อ๋อมันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปต่ออีกไงเพราะว่ามันไม่ได้ลงสนามจริง
มันก็เลยเซ็ง ใช่จริงๆเราเล่นเริ่มเล่นคือมิถุนา
ๆอืม
แล้วก็ธันวาใช่ไหมแล้วมกรากุมภาก็โควิดก็เล่นเหมือนเกือบเกือบจะปีแล้วโควิด
โควิด
แต่พอหลังโควิดเราก็ย้ายมาสำโรง